โอ้ เสียงท่อเร้าใจขนาด L50 ปรับนา ปรับนาคู่กับ yanmar ครับ yanmar 51 คูโบต้า 50 โอ้ จวดไปจวดพี่น้องเอ้ย เสียงท่อดังเป็นดังเลย เสียงท่อโหดเป็นโหดครับตอนนี้ หาพิษ <laughs> L50 สกิดปั๊มครับ โอ้ เสียงท่อเป็นตาหน่ายเลย ชมยาวๆ ครับ ปรับนาพี่น้อง มันสูงมันต่ำบ่ส่ำกัน ไถหลายปีแล้วโนนขึ้นไปหน้าเพิ่นว่า ดันเฉพาะหม่องโนนไปหาหม่องมันลงครับ โอ้ ผู้นั้น โอ้ เล่นท่ายาก ปีนมาแล้วยาก โอ้ เสียงท่อพี่น้อง L5018 SP เสียงดุดันดีครับ เจ้าของนาเพิ่นสั่งพี่น้อง สั่งการให้มันโนนเพิ่นว่า ดันถิ่ม พยายามดัน ดันโล 4 พี่น้อง เสียงท่อโหดเป็นโหด คาขี้เฟืองครับพี่น้อง ไปบ่ได้ ใส่เวทกดทางหน้า 50 โลครับ กดหน้า 50 โล เวทหลังบ่ได้ใส่พี่น้อง ไถลุยงานน้ำ yanmar 51 ครับ ไถนาให้ลุ่มพุ้น งำถอย ถอย ให้สอง บ่ได้ย่างตามพี่น้อง ย่างบ่ทันดอก รถไถนี่